สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำอาหารเมนูประเภทผัด คือผัดฉ่ากุนเชียงหมู ครูใช้กุนเชียงหมูของครูสมพร อร่อยสะอาดถูกหลักอนามัย และราคาย่อมเยาด้วย ครูขอเตรียมวัตถุดิบและเครื่องปรุงก่อนนะคะ อันนี้เป็นเป็นกุนเชียงที่ครูนำไปต้ม โดยใช้น้ำน้อยๆ ต้มจนน้ำแห้ง แล้วก็เอามาหั่นเป็นแผ่น หั่นบางๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำไปทอด ครูเตรียมวัตถุดิบและเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มาดูว่ามีอะไรบ้าง ก็คือ อันดับแรกเลยก็คือกุนเชียงหมูที่ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ พริกชี้ฟ้าสามสี พริกไทยสด มะเขือพวง และมะเขือเปราะ หัวกระชาย หั่นฝอย ใบมะกรูด ใบกะเพรา ซึ่งล้วนเป็นสมุนไพรไทยนะคะ มีความร้อนแรง แล้วก็มีสรรพคุณทางยา ในช่วงที่มีโรคระบาด เราจะทานเมนูที่มีสมุนไพรไทย เผ็ดๆ ร้อนๆ นะคะ แล้วก็น้ำมันสำหรับผัด พริกขี้หนูสวน กับสามเกลอ ผงปรุงรส ซอสปรุงรส น้ำตาล อ่ะครูจะตั้งกระทะก่อน กระทะร้อนแล้ว แล้วก็ใส่น้ำมันพอสมควรค่ะ อันนี้สี่เกลอนะคะ คือมีพริกสด แล้วก็รากผักชี พริกไทยกระเทียมค่ะ ผัดให้หอม การผัดฉ่ากุนเชียงหมูจะไม่เหมือน ปลาไก่กุ้งทั่วๆไปนะคะ เพราะว่ากุนเชียงเขาสุกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ก็บอบบางมากครูจะใช้วิธีการผัดผัก ให้สุกนะคะ โดยใช้ผักที่มีความหนาก่อน ตามลำดับเลยค่ะ ผักที่หนาๆลงไปก่อน มะเขือสองมะเขือ หอมไปสิบบ้านเลยค่ะ อ่ะ มีความร้อน มีความหอม เราจะผัดแต่ผักนะคะ แล้วครูจะปรุงรส ใส่น้ำตาล ครูจะบอกว่าอาหารไทยนี่ยืดหยุ่นเสมอ ไม่มีกฎตายตัวนะคะ ปรุงเข้าไปตามชอบ ปรุงไปชิมไปค่ะ ครูหั่นมะเขือเปราะนี่บางๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องลวกก่อน เราผัดลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริกค่ะ ครูใช้พริกสามสีเลยนะคะ สีแดงสีส้ม แล้วก็สีเขียวอ่อน ยังมีพริกขี้หนูน้อยมาด้วย ผัดฉ่านี่จะเป็นผัด เป็นเมนูอาหารของผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆคงจะเผ็ด ผัดไปสักครู่ให้ผักเขาสลด ผักไม่จำเป็นจะต้องนิ่มจะต้องเละนะคะ จะต้องคือเขาสุกกับกรอบก็ใช้ได้ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวพระเอกลงไป เขาสุกเรียบร้อยแล้ว เราก็เพียงจะมาคลุกเคล้าให้เข้าเข้าเครื่องนะคะ แล้วก็ใส่ผักที่บอบบางลงไปก็คือ ใบมะกรูด กุนเชียงเขาสุกอยู่แล้ว อ้าวปิดไฟได้ค่ะ ครูจะชิมนะคะ ชิมกุนเชียงหมู ผักด้วยค่ะ อร่อยมาก หวานเค็มกลมกล่อมนะคะ ในตัวกุนเชียงเนี่ยก็จะมีความหวาน ข้างนอกเนี่ยเราก็ใส่ น้ำตาลนิดหน่อย ก็ใช้ได้เลย นะคะ ความเผ็ดนี้ก็ ถึงใจ อ่ะ จัดเสิร์ฟได้ค่ะ กุนเชียงแน่นๆเลย จัดเสิร์ฟเป็นอาหารมื้อเย็นในวันนี้ เป็นอาหารมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็นก็ได้ค่ะ ผัดฉ่ากุนเชียงหมู อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ สนใจสั่งซื้อกุนเชียงหมูครูสมพร ดูที่ลิงก์ข้างล่างวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็มาประกอบเมนูต่างๆ ซึ่งครูจะนำเสนอต่อไปนะคะ ผัดฉ่ากุนเชียงหมูที่ครูนำเสนอ คงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ โปรดกดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ